สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอจะมีอยู่ สาม สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน สาขา สอง จะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้า และสาขา สาม จะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลทางเกวียนอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลแกลงนะคะ ติดถนนเส้นสุขุมวิทเลยนะคะ เบอร์โทรทั้ง สาม สาขาเซลล์ทุกคนกุ้งขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้เลยนะคะ ถ้าไม่ใช่เบอร์นี้ไม่ใช่เซลล์ของร้านนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งพาลูกค้ามาพบกับโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดของหางตัดหญ้าสยามสโตร่ากันนะคะ แล้วก็จะพามารีวิวด้วยนะคะสำหรับหางตัดหญ้าสยามสโตร่าถ้าใครนะคะกำลังมองหาเครื่องตัดหญ้าติดรถไถนะคะ กุ้งแนะนำเลยนะคะ ของดีและราคาไม่แพงนะคะ มีอยู่จริง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้ามารีวิว หางตัดหญ้านะคะของสยามสโตร่านะคะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ กุ้งมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดราคาถูกมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราแจ้งราคากันก่อนเนาะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็จะมีรุ่นที่ขนาดวงตัด แปดสิบ เซนขนาดรวมกล่องรวมขาสกี เก้าสิบห้า เซนตัวนี้นะคะใช้กับรถรุ่นเก่านอกก็ได้นะคะ ราคาตัวนี้นะคะกุ้ง จัดโปรโมชั่นราคาดีราคาเด็ดไปเลยนะคะ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า มีจัดส่งทั่วประเทศไทยค่าจัดส่งไม่แพงโทรมาถามได้เลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเป็นขนาดหนึ่งเมตรยี่สิบขนาดวงตัดนะคะ ขนาดรวมกล่องรวมขาสกีเมตรสามสิบห้านะคะ ใส่กับรถรุ่น แอล สามสิบสอง สามสิบหก สามสี่ สี่ศูนย์ นะคะเอ่อนี่เลยนะคะ แล้วก็หัวเกียร์ของรุ่นนี้นะคะ ได้หัวเกียร์ใหญ่ไปเลยนะคะหกสิบแรงนะคะ เราไม่ได้ใส่หัวเกียร์เล็กหัวเกียร์เล็กสี่สิบแรงนะคะ ตัวนี้ได้หัวเกียร์ใหญ่ ราคาอยู่แค่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอ้ยไม่ใช่ สองหมื่นหกพัน เท่านั้นนะคะ ราคาถูกมากๆเลย สองหมื่นหกพัน นะคะ ไปพร้อมยอยสลิปคัตตัวนี้เลยนะคะ สวยๆ งานสวยๆ แบบนี้นะคะ ลูกค้างานดีอย่างนี้นะคะ แล้วก็อ่ะ ไปดูอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นขนาดวงตัดหนึ่งเมตรสี่สิบนะคะ ตัวใหญ่มากๆ ขนาดวงตัดหนึ่งเมตรสี่สิบหัวเกียร์หกสิบแรง ขนาดรวมกล่องรวมขาสกีเมตรห้าสิบห้าใส่กับรถรุ่น แอล สี่สิบห้า แอล สี่สิบเจ็ด แอล ห้าสิบ ใหญ่มากๆ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นทุกตัวมีจัดส่งทั่วประเทศไทยราคาไม่แพงนะคะ โทรมาเช็คราคาจัดส่งได้เลยนะ เดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้าไปรีวิวความหนากันหน่อยนะคะ หัวเกียร์กุ้งบอกไปแล้วหัวเกียร์หกสิบแรงสำหรับรุ่นตั้งแต่หนึ่งเมตรยี่สิบนะคะ วงขนาดวงตัดนะคะ ส่วนหัวเกียร์ของรุ่นแปดสิบเซนนี่เราใส่อยู่ที่หัวเกียร์สี่สิบแรงเลยนะคะอ่ะเรามาดูความหนากันของทุกรุ่นนะคะ นี่เลย ความหนานะคะของรุ่นนี้นะคะ สิบหก มิลนะคะ รุ่นเล็กแต่เราให้ความหนา แบบจุกๆไปเลยนะคะ ซื้อไปแบบใช้ยันลูกบวชนะคะ คุ้มทนนะคะ ความหนากล่องอยู่ที่หก หกมิลนะคะ ลูกค้า นี่เลยนะคะ ทุก เอ่อ แล้วก็มาดูอันนี้กันนะคะ ความหนาขาสกีของรุ่นเมตรยี่สิบนะคะ ลูกค้า อยู่ที่เท่าไหร่ สิบหก เท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ความหนาเราให้เท่ากันนะคะ ตัวนี้นะคะ ความหนาอยู่ที่หกมิลนะคะ ลูกค้า นี่เลย ความหนากล่องหกมิล ความหนาขาสกีอยู่ที่สิบหกมิลนะคะ เนี่ยทุกตัวความหนาเหมือนกันนะคะ ลูกค้า ทั้งราคาถูกทั้งสเปคเหล็กหนานะคะ ลูกค้า คือแบบแล้วจัดโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวมาดูความหนาตัวนี้ สิบหกมิลกว่าเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้รุ่นขนาดเมตรสี่สิบนะคะ ให้ความหนาหนามากเลยนะคะ อ่า อันนี้นะคะอยู่ที่หกมิลนะคะเอ่อ ตัวความหนากล่องนะคะ ค่ะ นี่เลยหางตัดหญ้าสยามสโตล่านะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหาหางตัดหญ้าอยู่ กุ้งบอกเลยว่าหางตัดหญ้าสยามสโตล่านะคะ ทั้งราคาดีนะคะ กุ้งจัดโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ แล้วก็สเปคนะคะ กล่องเหล็กหนาหัวเกียร์ใหญ่ที่สำคัญนะคะ ลูกค้ามีรับประกัน หก เดือนด้วยนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ จัดส่งทั่วประเทศไทยราคาไม่แพงโทรมาเช็คราคาได้เลยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะอยู่แค่ถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เท่านั้นนะคะ หากสนใจนะคะ ศูนย์หกสาม สี่ห้าสาม เก้าสองสองสี่ สวัสดีจ้า